JNO AUTO SHOP สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมงานติดตั้งฝาปิดกระบะ Roller Master Model E รุ่นไฟฟ้า พร้อมโรลบาร์ Outlander Classic สำหรับรถ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ กันค่ะ ฝาปิดกระบะ Roller Master Model E รุ่นไฟฟ้า เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ ใช้งานง่าย มีรีโมทควบคุมการเปิดปิดฝาปิดกระบะ มีเซ็นเซอร์กันหนีบ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน สามารถปรับเป็นระบบแมนนวลได้ กันน้ำ กันแดด กันฝน ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเจาะตัวรถ บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี สอง ชั้น พร้อมพ่นสี Powder Coat กล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดี แข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระ แม้อยู่ในที่มืด ติดตั้งได้กับโรลบาร์หลากหลายแบบ รับประกันสินค้า สอง ปี Central Lock ฝาท้ายกระบะ ออปชั่นเสริมเพื่อเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายกระบะจะล็อกและปลดล็อกพร้อมประตูหน้ารถ โดยใช้รีโมทเดิมของรถได้เลยค่ะ มาชมการทดสอบระบบระบายน้ำของฝาปิดกระบะกันค่ะ น้ำบนฝาปิดกระบะจะไหลลงสู่ระบบระบายไปยังรูระบายเดิมของรถและไหลลงพื้น ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำขังในตัวรถค่ะ ถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า สี่ หรือทางช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลย ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณมากค่ะ